สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ มาอัปเดตกรงนกธรรมชาติแม่นกทำรังนะคะ อันนี้เป็นแม่นกรังที่สามนะคะ ที่กำลังจะไข่อยู่ตอนนี้ค่ะ อันนี้เพิ่งซื้อมาเลยนะคะ ตัวเมียนะคะ เอามาแล้วก็มาเข้าคู่กับตัวนี้เลยรวดเร็วทันใจมาก เห็นไหมคะ ว่านกหงส์หยกเนี่ย เวลาเขาจะไข่นะคะ เขาก็จะเข้าไปทำรัง แม่นกเนี่ยก็จะคาบนะคะ เศษฝุ่นเศษของกะลามะพร้าวออกมาทิ้งข้างนอกนะคะ แล้วก็มีพ่อนกคอยช่วยคอยป้อนอาหารนะคะ ตัวนี้ยังไม่กล้าเข้าไปใกล้เขามาก เพราะว่าแม่นกเนี่ยเพิ่งจะซื้อมาเขายังไม่ชินกับตั๊กนะคะ เดี๋ยวจะซูมเข้าไปใกล้ๆเห็นไหมคะ เขาจะขนฝุ่นออกมาเขาจะใช้ปากคาบออกมานะคะ เนี่ยเห็นไหมออกมาทิ้งนะคะ ถ้าดูชัดๆช้าๆก็จะเห็นว่าเขาเนี่ยเอาออกมาคายทิ้งนะคะ เห็นไหม ก็จะจิกจิกจิกนะคะ เพื่อให้รังมะพร้าวนุ่ม แล้วเขาก็จะขนออกมาข้างนอกเศษมันนะคะ เดี๋ยวดูตรงปากแม่นกนะคะ นี่เห็นไหม เขาก็จะคายทิ้งเห็นไหมคะ ชึบขนทั้งวันเลยค่ะ กว่าจะไข่นะคะ น่าจะทำรังอยู่แบบนี้ประมาณ สามสี่ วันเลยนะคะ ส่วนด้านล่างนะคะ รังตัวนี้ก็คือแม่นกเนี่ย ฟักไข่เรียบร้อยแล้วนะคะ มีลูกนกอายุ ยี่สิบเอ็ด วันอยู่ในนั้นค่ะ อ่า ตอนนี้แม่นกน่าจะกำลังป้อนอาหารอยู่นะคะ ไปละแม่นกที่ทำรังออกไปบินเล่นละ ก็นี่นะคะ ตอนเช้าๆก็จะออกมาบินเล่นวนกันไปหมดนะคะ ดูมีความสุขมาก ไปไหนกันหมดแล้ว เกาะอยู่ตามข้างบนนะคะ ก็วิ่งข้างล่าง แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะลงไปกินนะคะ เขาจะลงไปกินมิลเลตข้างล่างนะคะ เนี่ย ต้นมิลเลตนะคะ หว่านเอาไว้ เขาก็จะลงไปกินต้นมิลเลตนะคะ สองตัวนี้ อ่า สองตัวนี้คือพ่อนกนะคะ พ่อนกพ่อพันธุ์ ตอนนี้เมียกำลังเลี้ยงลูกอยู่นะคะ ก็ออกมาหากิน ส่วนตัวตรงกลางสีเขียวมิ้นท์นะคะ เป็นลูกนกตอนนี้กำลังรุ่นหนุ่มนะคะ อายุประมาณหกเดือน ส่วนสองตัวเนี้ยที่อยู่ใกล้ๆกันนี้คือพ่อนกนะคะ เลี้ยงลูกหาอาหารไปเลี้ยงลูกอยู่ วันนี้ในกรงนกนะคะ ก็ได้ซุ้มดอกพวงแสดเพิ่มนะคะ เนี่ยถ้าดอกพวงแสดมันไต่ขึ้นนะคะ แล้วก็ออกดอกนะคะ กรงนกจะต้องสวยมากแน่ๆเลยนะคะ นี่ ก็จะมีที่ให้นกหลบแดดหลบฝนแล้วก็เล่นกันนะคะ เพิ่มด้วย มะเขือ จะบอกว่ามะเขือปลูกไว้ข้างนอกเนี่ยไม่สวยเลยนะคะ มีแต่เพลี้ยเต็มไปหมดเลย พอเอามะเขือมาปลูกในกรงนก สวยมาก ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลย ไม่ได้ใส่ปุ๋ยแค่รดน้ำอย่างเดียว คืองามมากเลยนะคะ ไม่มีเพลี้ยเลย ไม่รู้นกกินเพลี้ยหมด หรือว่าเพลี้ยมันไม่เข้ามายังไงก็ไม่รู้ แต่ข้างนอกนี่เพลี้ยเต็มนะคะ นกนะคะ เกาะกิ่งไม้เล่น ไปแล้ว ช่วงเช้าๆนะคะ มาชมนกชมไม้แบบนี้อากาศดีมากๆเลยค่ะ บินเล่น แม่นกกลับเข้าไปทำรังอีกแล้วนะคะ เมื่อกี้น่าจะตื่นกล้อง น่าจะตกใจก็เลยบินหนีนะ แต่ตัวที่เกาะอยู่ไม่ใช่พ่อนกแล้วนะคะ เป็นเจ้าตัวหนุ่มๆเมื่อกี้นี้นะคะ น่าจะมาแอบดูเขาเฉยๆ นี่พ่อนกอยู่ตรงนี้ อ้าพ่อนกไปจิกแล้ว น่าจะห่วงเมียนะคะ น่าจะแบบมายุ่งกับเมียฉันทำไมประมาณนี้ <laughs>